โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับนาย Big Bang อีกเช่นเคย กับเกม Mobile Legends นะครับ วันนี้จะมาเล่นตัวไหนนะ ตัวแมวน้อยรูบี้เนาะ เดี๋ยวจะมาเล่นดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ พอดีเพิ่งจะซื้อ ตอนแรกจะ stream สด stream ไม่ได้ ก็เลยอัดสดไปเลยแทนเนาะ ตอนแรกจะอัดสดด้วยแล้วเอามาตัดต่อทีหลังนะครับ ก็ <coughs> มาทำโชว์ไปเลย ง่ายกว่า ถ้างั้น เอ๊ะ มันใช้ตัวเก่าได้ป่าวะ พูดถึง อ๋อ โอเค มันก็ได้เนาะ อือฮึ แต่ก็เป็นแมวน้อยไปเลย มันสายอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะลอง สปีดโจมตี 0.3 เอานี้ก่อนนะ สาย damage ลองดูแล้วกัน เป็นโจมตีไวนะครับ เสียงดังหรือเปล่าว่าผมไม่รู้ เพราะว่า ผมเปิดเสียงเท่านี้เนาะ นะฮะ อยากไปมีด ก็มาลองดูไทยปะทะอะไร อินโดนีเซียปะ น่าจะใช่มั้ง ใช่ปะ ธงเนี่ย โอ้ stream สดไม่ได้ เซ็งอ่ะ เซ็งอ่ะ ก็ไม่เป็นไร มันมีบางวันที่มัน stream สดไม่ได้ประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
Welcome to Mobile Legends!
ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ลองดู ว่ามันเป็นยังไง
Smash them!
นี่น่าจะวิ่งไปมา โอ้โห
All troops deployed!
ลองเป็นตัวสกินเลย อือฮึ อ้าว เวน เล่นมั่วไปหน่อย <laughs> นะฮะ พอดีผมต้องทำอย่างอื่นด้วย ไปมาลอง โอ้โห อ้าว โดนยิง โดนยิง ไว้ตรงนี้สัญญา โอ้ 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 โอ้ย อือหือ เจ็บ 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 กระตุกบ้างเนาะ ใช้ Wi-Fi ไม่น่าเลย ผมว่าซื้อ เพื่อจะสตรีมด้าน ประหยัดไว้หน่อย มันจะกระตุกหน่อยบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอ้ย ซื้อรองเท้าก่อน อันดับแรก เอ้ย เบื่อเว้ย ท่าสองคืออะไร ยกเลิกก่อน เข้าไปโจมตีไม่ได้อะ ให้ตายสิ เฮ้ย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  กลับก่อน นะฮะ ใส่งอ แท็บเล็ตก่อนแป๊บ โอเค โอ้ย เกลียดมีอาก็ตรงนี้นี่แหละ นะฮะ โอ้ย ลองกันเลยเนาะ ท่าแรก ให้ตายสิ นี่แหละ ขวางอยู่ได้ แม่งน่ารำคาญ นะฮะ <coughs> หรือจะปล่อยเลย episode 20 เนาะ เอ้า เน็ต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  เน็ต โอ้ ให้ตายสิ อ้าว ปิดแม่งเลย เป็นสัญญาณเน็ตแป๊บนึง เป็น Data ได้ยัง ได้ยัง โอเค นี่ เพิ่มเลือดกัน โอ้ ไม่ทัน ต้องอยู่ในระยะหนึ่ง นะฮะ โอ้ย ไปก่อน ไปก่อน ถอย เกลียดการถอยมากเลย เฮ้ย ผมไม่เอาเลือดนะครับ เอา speed ก่อน อันดับแรกนะฮะ จะได้
Initiate retreat.
ตะฆ่าแม่งเร็วๆ เฮ้ย ไปดีกว่า เฮ้ย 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 ทันไหม เออ เกือบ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  โอ้ย ต่อมาก็อันนี้ต่อ เซ็งเซ็งอ่ะ เฮ้ยหายไปไหน โอ้โห ไม่ทันไม่ทันช่างเถอะ20 วิเอง ตอนช่วงแปลงร่างความตีไวจะขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตนะ ยกเลิกก่อน ก่อกวนเหลือเกิน สายตีเร็วด้วยโอเค โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยจัดการออกมาก่อน ไปช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ย ออกันอยู่ตรงนั้น มา ต่อกัน เนาะ ไปช่วยดีไหมเนาะ กลับมา ดูตัวเองกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเว้น
You have been slain. Your team destroyed a turret.
งานงอกงานงอก
Your team destroyed a turret.
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
Initiate retreat. Launch attack.
โอ้ย งานงอกงานงอกป้อมป้อมป้อมข้าพระเจ้าโอเค ดีมาก เออเออเออ ดีดีดีโอ้โห ดีมาก คราวนี้ผมจะพยายามพากให้มันหน่อยนะครับ แต่พอดีฟังเสียงได้เบามากกลัวอัด กลัวทุกคนไม่ได้ยินนะครับก็ขออภัยด้วย
Your team destroyed a turret.
อ่ะฮะ เฮ้ย เกือบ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  เอา ตอนนี้ก่อน ใครอยู่อีกตัวหนึ่ง
Killing spree.
โอ้ย เอ้าใช้ skill เหรอ งานงอกโอ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า เอ้า ตีกันได้หมดแล้วเนี่ย เซ็งนะ ที่เขาไลฟ์สดอะ ไทยแพ้ยับเยินอะเหมือนโชว์ไทยกากมากเลย เออ จริงๆก็มีคนเก่งนะ เออ ไอ้ห่าใครแวบวะ อยู่ไหนอยู่ไหน เออ เฮ้ย เฮ้ย ตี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  เฮ้ย เฮ้ย ไปก่อน อือหือ อือหื
Enemy killing spree.
อ โอ้ย ให้ตายสิ เออ ยุนเจ้า ตีตีตีมัน อือหือ ให้ตายสิ skill ไม่ไปเนี่ย มัน อู้น่าหงุดหงิด เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ คนเราก็ผิดพลาดกันได้ เล่นครั้งแรก เนาะ อืม
Enemy mega kill. Mega kill. Shut down.
โอ้ ไปดีกว่า โอ้ จะวาร์ปซะหน่อย โอ้โห 3 ตัว เอ้ย
Your team destroyed a turret.
ดันไป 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 ตามสบาย นะฮะ อ๋อ ตอนปล่อยสามารถพุ่งได้นะ ถ้าโดนศัตรู โอ้ โอเค วาร์ปมานี่ แต่ตีไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ตีในมุม ผมว่านะ ตีมันยังไงไม่รู้อะ
Double kill. Destroyed a turret.
โอเค ไปอีกหนึ่งป้อม โอ้ตายกัน3 4 3ตัว เข้าสิ เข้านำ เข้านำ อือหือ เฮ้ย อือหือ ให้ตายสิ เฮ้ย เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร โอ้ย หนี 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 หนีก่อน ฟาร์มหน่อยเนาะ เออ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยฟาร์มสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าตัวที่ฟาร์มที่ดีอ่ะ เป็นตัวฟันซันอ่ะ นะฮะ หรือหัวคงนั่นเองนะฮะ <coughs> โอ้ย เข้าไปอีกแล้ว ดัน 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 ดัน
Killing spree.
เอ อ
You destroyed a turret.
ธนูธนู
Shut down.
ให้ตายสิ โอ้ย
Enemy double kill.
ผมจะเอาอันนี้ก่อนอ่ะฮะ โอ้ย ให้ตายสิ เฮ้ยเฮ้ย โอ
You have been slain.
้ ยโดนลุม โอ้ยน่าเสียดายอ่ะ เอ้ย คลิป อันนี้มันก็อัดเกะกะหน่อยเนาะ เดี๋ยว เรื่องการอัดเดี๋ยวผมไว้อีกทีทีหลังนะครับเดี๋ยวมีปล่อยคลิปนี้เนาะ ไอปล่อยคลิป ผมว่าผมใช้ปัจจุบันใช้แอปอะไรนะครับ จะตามมาทีหลัง
Initiate retreat.
มีเกาะกันเหรอ ให้ตายสิ
Shut down.
เอาเนี่ยอ่ะฮะเอ้ย
Our turret has been destroyed.
เอาโดนทำลายไอ้ห่าเอ้ยลืมดูไม่เป็นไร ทำลายได้ไป เฮ้ย ให้ตายสิ โอ้โหโดนลุมมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห กำ เอ้ย เป็นแย่ที่สุดไม่เป็นไร เรานำอยู่แค่แต่ป้อมเดียวไม่เสียหายนะฮะ
The enemy has slain the turtle.
อย่าตายนะเว้ยเพื่อน โอ
Our turret is under attack.
้ เพื่อนเอ้ย
Our turret has been destroyed.
แตกอีกหนึ่ง ให้ตายสิ
An ally has our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
ให้ตายสิโอ้ย
You have been slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไปไหนก็หมดวะ โอ้ เฮ้ยเกือบตายด้วย โอ้มีคำหยาบคายขออภัยด้วยนะครับในเนื้อหาคลิป ว่าจะทำอินโทร เย้ มาออกกันนะ ขอให้ ชื่อลอสใช่ป่ะ เดี๋ยวไปถึงก่อนละกัน ลอสเอ๋ย
Shut down.
ลอสดันตรงนู้น เราก็มาดันตรงนี้สิ เป็นหน่วยล่อ จริงๆต้องเอาใกล้ๆอ่ะแล้วล่อนะฮะ
Request backup.
ดันไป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 
Request backup.
เฮ้ย
Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
ไปอีกหนึ่ง
You have slain an enemy.
โอเค เอ้ย นี่เราจะไม่บอดแล้วนะเอาอะไรอีก ป้องกันนะ เอา ตัวนี้ไม่ใช่สายคืนชีพ เอาโอเค โอ้ย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน See you again นะครับ บ๊ายบาย เอ้า คูณ2หายไปไหน อ๋อ โอเค ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ